อ๋อ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ โอเคครับวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว mod เช่นเคยครับนี่วันนี้ก็จะเป็น mod ที่มันออกจะมีประโยชน์หน่อยครับแต่ที่จริงมันก็มีประโยชน์ทุก mod นั่นแหละแป๊บหนึ่งอยู่ไหนวะชิบหายแล้ว อยู่ไหนอยู่ไหน ที่ผมสร้างไว้เอ้ยเดินมาทางไหนวะหน้า แป๊บหนึ่งหาก่อนครับ วันนี้ผมก็อาจบอกเลยแล้วกันวันนี้ผมจะเนี่ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ววันนี้ผมจะมารีวิว mod Ender Chest นะครับ ก็คือ หีบครับ หีบก็คือนั้น เวลาเก็บของใช่ไหมเวลาเราเก็บของไว้หีบนี้ เนี่ยสมมตินี่เป็นหีบ เวลาเราเก็บของไว้หีบนี้ แล้วมันก็ เวลาเราไป ไม่ใช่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  นี่ อธิบายไงดีวะ นี่อย่างเรามีหีบอยู่2หีบ นี่มีหีบนี้กับหีบนี้ เวลาเราเก็บของหีบนี้ แล้วมันก็จะไป แล้วเรามานั้นใช้หีบนี้มันก็จะมีของของหีบนี้อยู่ด้วยครับ คือเหมือนมันเชื่อมต่อกันนะครับก็คือมันเชื่อมต่อกันนะโอเค ในเซิร์ฟก็มีครับ plugin นะก็พิมพ์ไปว่า Ender Chest ก็เจอครับโอเค โอเคครับนี่ก็จะเป็น mod นะครับ ก็คือนี่ให้วางหีบนะครับ นี่ให้วางหีบ บน Obsidian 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 โอ้ย เหมือนยังไงไม่รู้ แป๊บหนึ่ง ปรับนี้ซะเยอะเลย <laughs> โอเคครับก็นี่แต่ถ้าวางแบบนี้เฉยๆจะไม่ได้ครับ นี่แบบนี้จะไม่ได้ก็คือนี่ ลองดูครับ นี่อีกหีบก็จะไม่เจอ เนี่ย ต้องวางบน Obsidian Obsidian เท่านั้นนะครับ นี่ก็คือหินอะไรนะ หิน Obsidian นะที่มันเวลาลาวาเจอกับน้ำมันก็จะเป็นบล็อกนี้ครับ โอเค แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อึ๊บ โอเค นี่ครับก็ให้นำหีบนะครับ มาวางไว้บน Obsidian นี่ เอาแค่นี้ก่อนก็ได้โอเค นี่สมมุติเราเก็บขนแกะไว้ในนี้3อัน เวลาไปเปิดหีบนี้ก็จะเจอ3อัน เนี่ยครับ แบบนี้ครับเนี่ย3อัน เหมือนมันเชื่อมกันไปทุกที่ครับอ๋อ ก็เก็บของเฉพาะที่จำเป็นนะครับ อย่าง สมมติอันนี้เราจะไว้ในบ้านก็ได้เอาหีบนี้ไว้ในบ้านอีกอันนึง สมมติเราจะไปขุดแร่เราก็เอาหีบนี้ ไปไว้ ไปสร้างหีบเนี่ยที่มันมีเบส obsidian กับ หีบนะครับก็วาง obsidian ข้างล่างแล้วก็หีบข้างบนนะไว้ตรงที่ขุดเหมืองก็ได้เวลาเราจะใช้ของที่จำเป็นมันจะได้ใช้ได้เนาะโอเค นี่หีบเล็กก็ได้ครับ นี่มันก็จะมีของเหมือนกันนะ นี่3อย่าง โอเค ก็สมมติเก็บของเพิ่ม 4 ใช่ไหม เป็น 4 อัน นี่ก็ 4 นี่ก็ 4 ครับ เนี่ย เป็นไง สมมติเก็บหมดแม่งเลย เก็บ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  นี่ครับ ก็จะมี นี่ ก็เอาไปใช้ประโยชน์กันได้ครับ ก็เอาไว้เก็บของกันของตรงของตาย จะได้ไม่ต้องเดินกงเดินไกลแบบนี้ก็ได้ครับ ก็โอเค ก็วิธีการลง เดี๋ยวผมจะสอนเลยดีกว่าครับ โอเค ก็ เดี๋ยว เปิดหมุนหน้าจอแป๊บ เดี๋ยวไม่หมุน <laughs> โอเคครับ ก็นี่ครับ กดไขควงครับ นี่ตรงนี้ กดไขควง กด Launcher Option ล่างสุดนะครับ แล้วก็กด นี่ Enable Mod PE Script Support นะครับ ก็คือให้มันเปิดเอาไว้นะครับ แล้วก็กดเข้าไป นี่ ตอนนี้มันจะ ตอนแรกจะยังไม่มี mod ให้เรากด Import กด Local Storage แล้วก็หาที่ดาวน์โหลดมาครับ เราต้องโหลดมาก่อนนะ หาอันที่เราดาวน์โหลดมาก็คือนี่อันนี้ครับ เนี่ย Call Fish Ender Mod อะไรนะครับ ก็คือ Ender Chest นั่นแหละครับ ก็จะได้แบบนี้กด back ไปเลย กด back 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 รอครับ รอ จึ๊ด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  เก็บรักฉันไว้ในใจ มาแล้วนี่ นี่ก็จะลงมอดได้แบบนี้ครับ นี่ ก็มีของที่เราเก็บอยู่ครบครับ โอเคครับ ก็ลิงก์โหลดก็อยู่ใต้คลิปครับ ก็กดไปครับ ก็รอ 5 วิครับ ก็ดูบนมุมบนขวาครับ ดูมุมบนขวา ก็จะมีคำว่ากดข้ามก็กดไปครับ ก็จะเจอลิงก์โหลดนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ครับ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ก็อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย